สวัสดีครับ ขอต้อนรับท่านผู้ชมเข้าสู่เรื่องเล่าข่าวร้อน หลุดความลับลิซ่า BLACKPINK สปอยโชว์เวิลด์ทัวร์ที่กำลังจะมาถึง เมื่อเร็วๆนี้ BLACKPINK ได้จัดแฟนมีตติ้ง BORN PINK แบบออฟไลน์ที่กรุงโซล และลิซ่าได้สปอยเกี่ยวกับเวิลด์ทัวร์ที่กำลังจะมาถึงในช่วงต้นเดือนกรกฎาคม BLACKPINK ทำให้แฟนๆตื่นเต้นด้วยการประกาศคัมแบ็กที่รอคอยมานาน ด้วยอัลบั้มเต็มชุดที่ 2 BORN PINK และเวิลด์ทัวร์ที่ YG Entertainment สัญญาว่าจะเป็นเวิลด์ทัวร์ที่ใหญ่ที่สุดในโลกสำหรับเกิร์ลกรุ๊ป K-POP Pink Venom ของ BLACKPINK เพลงที่น่าตื่นเต้นนี้ มีองค์ประกอบเพลงเกาหลีดั้งเดิมที่มีเครื่องดนตรีแบบเกาหลีดั้งเดิม และผสมผสานการแรปอันเป็นสัญลักษณ์จากเจนนี่และลิซ่า และเสียงร้องทรงพลังจากจีซูและโรเซ่เพื่อนำเสนอสไตล์การกำหนดเทรนด์อันเป็นเอกลักษณ์ของ BLACKPINK มิวสิกวิดีโอเปิดตัวของลิซ่าทำลายสถิติ Guinness World Records ถึง 2 รายการเมื่อเปิดตัวมิวสิกวิดีโอ YouTube ที่มีคนดูมากที่สุดใน 24 ชั่วโมง และมิวสิกวิดีโอ YouTube ที่มียอดคนดูมากที่สุดโดยศิลปิน K-POP เดี่ยวใน 24 ชั่วโมง แฟนผู้โชคดีที่งานแฟนมีตติ้งถามลิซ่าเกี่ยวกับความเป็นไปได้ของการแสดงโซโล่ในคอนเสิร์ต และแชร์คำตอบของมักเน่ในทวิตเตอร์เจ้าของโพสต์ได้เผยว่า ฉันถามลิซ่าอย่างเจ้าเล่ห์ว่าเพลงไหนที่เธอจะแสดงในคอนเสิร์ต และเธอบอกว่าเธอไม่รู้ ฉันก็เลยพูดว่าโกหก และเธอก็สารภาพว่ามันเป็นเรื่องโกหกน่ารักเธอบอกว่าฉันน่าจะทำทั้งสองอย่างเลย ฉันจะตั้งตารอ และดูเหมือนว่าแฟนๆจะตั้งตารอลิซ่าแสดงโซโล่ซิงเกิลทั้งสองของเธอ เมื่อทัวร์ของพวกเขาเริ่มในเดือนตุลาคม ท่านผู้ชมล่ะครับ มีความคิดเห็นอย่างไรกับเรื่องนี้ลองแสดงความคิดเห็นกันเข้ามาดูนะครับ ขอขอบคุณข้อมูลจากที่นี่ .com ขอบคุณครับ